สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ข้าไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ แต่จิตสำนึกของหลานเซียนหยูค่อยๆฟื้นคืน เมื่อจิตสำนึกของเขาปรากฏขึ้นอีกครั้ง ในทะเลแห่งจิตวิญญาณ เขาต้องประหลาดใจเมื่อพบว่ามีชั้นของเหลวเจ็ดสีปรากฏขึ้น บนพื้นผิวทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขา ไม่เพียงเท่านั้นทั้งร่างกายของเขาดูเหมือนจะเต็มไปด้วยพลังอันมั่งคั่งของสายเลือดของเทพเจ้ามังกร เราควรจะรู้ว่าหลังจากที่เขาฝึกฝนมาหลายปี สายเลือดของเทพเจ้ามังกรก็มักจะปรากฏในกระแสวังวนของสายเลือด ในขณะนี้จู่ๆร่างกายของเขาก็กลายเป็นเจ็ดสี ซึ่งทำให้เขาอึดอัดมากจริงๆ ฝ่าบาทอย่าเพิ่งขยับ อย่าแสดงข้อบกพร่องใดๆ อัศวินมังกรทั้งสี่ที่อยู่ข้างนอกกำลังเฝ้าดูท่านอยู่ เสียงเร่งด่วนของสัตว์ไร้ราชสมบัติดังขึ้น เสี่ยวเปา ข้าเป็นอะไรไป มันสำเร็จแล้วงั้นเหรอ หลานเซียนหยูถามในทะเลแห่งจิตวิญญาณ ร่างของสัตว์ไร้ราชสมบัติโผล่ออกมาและพูดอย่างตื่นเต้น ท่านพูดถูก สายเลือดของท่านตอบสนองต่อแท่นมังกร และให้พลังงานของเทพมังกรแก่ท่าน นั่นคือพลังที่แท้จริงของเทพเจ้ามังกรดั้งเดิม ข้าไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งนี้จะอยู่ในแท่นมังกร มันถูกเก็บไว้ในเสามังกร แม้ว่าจะเป็นเพียงระดับต่ำแต่พลังของสายเลือดก็เป็นจริง ข้าสัมผัสได้ว่าพลังงานที่เป็นของท่านบนเสามังกรนั้น แทบจะไม่มีที่สิ้นสุด ต้องมีบางอย่างที่ท่านสามารถมีได้ หรือเก็บรักษาไว้เป็นพิเศษในนั้น มันคืออะไร มีเพียงท่านเท่านั้นที่สามารถใช้เสามังกรได้ และมีผู้ชายสี่คนคอยดูแลอยู่ดังนั้นข้าจึงไม่กล้าสำรวจมัน ข้าเชื่อว่าเมื่อท่านทะลุไปถึงระดับเทพ ท่านจะสามารถตรวจจับสิ่งที่อยู่ภายในได้อย่างชัดเจนว่ามันคืออะไร หลานเซียนโหยรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาอย่างเงียบๆและดีใจมาก อาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ทั้งหมดได้รับการซ่อมแซมแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสายเลือดของเทพเจ้ามังกรที่ไหลเวียนในร่างกายนั้นพุ่งพล่านและสง่างามมาก แม้แต่ตอนนี้เขายังไม่รู้สึกถึงสายเลือดของราชามังกรทองและราชามังกรเงินเลยด้วยซ้ำ หากมอบพลังงานจากสายเลือดของเทพเจ้ามังกรไปให้เขาเพื่อทำให้ร่างกายของเขาสงบลง เขาอาจจะสามารถทำการชำระล้างทั้งร่างกายครั้งแรกได้ใช่ไหม การเก็บเกี่ยวครั้งนี้ยอดเยี่ยมมากข้ารู้แล้วข้าจะตื่นภายหลังช่วยข้าซ่อนรูปลักษณ์ของข้าด้วยหลานเซียนหยูพูด ไม่มีปัญหาไม่ต้องกังวล หลานเซียนหยูรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาอย่างระมัดระวังอีกครั้งจากนั้นค่อยๆตื่นขึ้น เมื่อเขาลืมตาขึ้นช้าๆเขาก็รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลที่อยู่รอบตัวเขา โล่ป้องกันสีเทาทำให้บริเวณที่เขารู้สึกสลัวเล็กน้อยหลานเซียนหยูกระพริบตาร่างกายของเขาแข็งทื่อเล็กน้อยไม่ใช่เพราะเขานอนราบนานเกินไป แต่เป็นเพราะพลังงานของสายเลือดของเทพเจ้ามังกร ในร่างกายของเขามีมากมายจนร่างกายของเขาบวมขึ้นเล็กน้อย ตื่นแล้วงั้นเหรอเจ้ารู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง เสียงที่เป็นกังวลดังขึ้น หลานเซียนหยูพยายามลุกขึ้นจากพื้นแน่นอนว่าอัศวินมังกรทั้งสี่ล้อมรอบตัวเธอพวกเขาทั้งหมดจ้องมองเขาด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟ และดวงตาแต่ละคนก็กระตือรือร้นมากท่านหลัวหลานและท่านผู้อาวุโสทุกท่าน หลานเซียนหยูรีบทักทายด้วยความกลัวเขาตื่นตระหนกเล็กน้อยจริงๆการเผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญระดับเทพขั้นสูงสุด4คนในเวลาเดียวกันคงเป็นเรื่องผิดปกติที่ไม่ตื่นตระหนก หลัวหลานกล่าวอย่างอบอุ่นว่าเอาละไม่เป็นไรเจ้ามีการผจญภัยที่น่าทึ่งเจ้าต้องสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วจึงบอกเราว่าเจ้ารู้สึกอย่างไร หลานเซียนหยูนั่งขัดสมาธิมองเข้าไปในข้างในอย่างเงียบๆสักครู่แล้วกลับมาเปิดตาอีกครั้งมีความสับสน และประหลาดใจในดวงตาของเขาสีที่ข้าเห็นเป็นเพียงสีเกิดอะไรขึ้นกับข้า ผู้อาวุโส ท่านช่วยบอกข้าได้ไหมทำไมทุกสิ่งในร่างกายของข้ากลายเป็นสี ทั้งสี่คนอัศวินมังกรมองหน้ากันและโรรานก็กระแอมและพูดว่าพวกเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าเผชิญหน้ากับอะไรดูเหมือนว่าสายเลือดของเจ้าจะกระตุ้นพลังงานภายในแท่นมังกรดังนั้นการล้างร่างกายของเจ้าในแง่หนึ่งควรเป็นเลือดที่มีการวิวัฒนาการ หลานเซนโยตกตะลึง วิวัฒนาการแล้ววิวัฒนาการแบบไหน อัศวินมังกรแห่งความมืดหลัวยาหยวนกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า วิวัฒนาการไปในทิศทางที่ดี เจ้าควรรู้ที่มาของตระกูลมังกรของเราด้วย มันวิวัฒนาการมาจากมังกรสู่มังกร มันเกิดตามยุคสมัย แถมยังวิวัฒนาการมาจากเผ่าพันธุ์ต่างๆ ยิ่งสายเลือดบริสุทธิ์ยิ่งสูงเท่าใด ก็ยิ่งมีลักษณะเฉพาะ ของเผ่าพันธุ์มังกรมากขึ้นเท่านั้น ระดับสายเลือดของเจ้าเองคือสูงมากอยู่แล้ว น่าจะเป็นสายเลือดของเจ้า มันดูดซับพลังงานภายในเสามังกร ทำให้สายเลือดของเจ้าผ่านกระบวนการอื่นที่คล้ายกับการแปลงร่างของมังกร แม้ว่ากระบวนการนี้ใช้เวลาไม่นาน แต่ก็ช่วยให้ระดับสายเลือดของเจ้าสูงขึ้นไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ซึ่งจะมีผลกระทบอย่างมากต่อการพัฒนาความแข็งแกร่งในอนาคตของเจ้า มันเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับสาเหตุนี้ เราจะต้องศึกษาเพิ่มเติม เจ้าควรจะกลับไปก่อนและชื่นชมการเปลี่ยนแปลงของเจ้าอย่างเต็มที่ หลังจากการแข่งขันมังกรพังงาดสิ้นสุดลง พวกเราทุกคนจะให้คำแนะนำแก่เจ้า ขอบคุณครับท่านอัศวินมังกรหลานเซนโยแซงทำเป็นสับสนและทำความเคารพอัศวินมังกรทั้งสี่ แสงสีเทาตกลงมาและความโดดเดี่ยวจากโลกภายนอกก็ถูกยกขึ้นหลานเซนโยตระหนักว่ามันเป็นเวลาเย็นแล้วและเขานอนเป็นเวลานานมาก การแข่งขันมังกรพังงาดในวันนี้ได้จบลงไปนานแล้วเผ่าพันธุ์มังกรอื่นทั้งหมดได้ออกไปแล้วมีเพียงไปชิวๆเท่านั้น ที่รออยู่ข้างนอกอย่างใจจดใจจ่อ ทันทีที่เธอเห็นเขาออกมาไปชิวๆก็ดีใจมาก ด้วยคำใบ้จากดวงตาของหลานเซียนหยูเธอแทบจะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเธอได้หลานเซียนหยูเดินไปหาเธอและร่วมกับเธอ เขาทักทายอัศวินมังกรอีกครั้งก่อนที่จะบินขึ้นและออกจากแท่นมังกรเมื่อเห็นพวกเขาจากไปหลัวหลานก็ยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า เราได้รับพรจากธรรมชาติจริงๆ หลัวยาหยวนพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่า กลับกันเถอะ ข้าจะรายงานเรื่องนี้ให้กับหัวหน้าทราบทันที ส่วนว่าเราจะลองทำหรือไม่ เราจะรอจนกว่าการแข่งขันมังกรพังงาจะสิ้นสุดลง อัศวินมังกรอีก3คนพยักหน้าทีละคนด้วยความกระตือรือร้นเล็กน้อย ในดวงตาของพวกเขา การสูญเสียเลือดบางส่วนนั้นไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับพวกเขาด้วยการฝึกฝนที่สูง แต่โอกาสในการพัฒนานั้นสำคัญเกินไปสำหรับเผ่าพันธุ์มังกร เผ่าพันธุ์มังกรได้รับการถือกำเนิดมาหลายปีกับพันธมิตรเทียนหลงในปัจจุบันและอัศวินมังกรทั้ง 18 คน ในแง่ของความแข็งแกร่งพวกเขาทุกคนมีความมั่นใจในตัวเองอย่างมาก แต่ถึงแม้พวกเขาจะไม่สามารถอยู่ได้ตลอดไป และอัศวินมังกรก็มีประสบการณ์หลายชั่วอายุคน เช่นกัน ยุคการแปลงร่างมังกรนั้นเกือบ1 ปีก่อนและเวลาได้พิสูจน์แล้วว่า อัศวินมังกรผู้ทรงพลังเช่นนี้ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไป พันธมิตรเทียนหลงได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับสายพันธุ์มังกรและได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับมังกรเกือบทั้งหมดที่มีคุณสมบัติต่างๆ หลังจากการวิจัยโดยละเอียดแล้วพวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกระบวนการชะลอการแก่ชราลงได้ จนกระทั่งพวกเขาได้ติดต่อกับสหพันธรัฐโต้หลัวและใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับสหพันธรัฐโต้หลัวโดยได้การสืบทอดมาจากดาวคนบาปและความลับจึงค่อยๆเปิดเผยขึ้นแม้ว่าพวกเขาจะเป็นมหาอำนาจระดับเทพทั้งหมดแม้แต่มหาอำนาจระดับเทพขั้นสูงแต่พวกเขาไม่ได้รับการสนับสนุนที่แท้จริงจากอาณาจักรเทพไม่มีใครรู้ว่าอาณาจักรเทพก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไร แต่ตัดสินจากข้อมูลของสหพันธรัฐโต้หลัวพระเจ้าที่แท้จริงทุกองค์มีตำแหน่งเป็นของตัวเองด้วยตำแหน่งพระเจ้าเราสามารถอยู่ในโลกของพระเจ้าได้ด้วยการบำรุงเลี้ยงจากจิตวิญญาณพระเจ้าเท่านั้นจึงจะเป็นอมตะได้ดังนั้นเมื่อเร็วๆนี้ ในช่วงไม่กี่พันปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ผู้นำคนปัจจุบันของดาวเทนหลงขึ้นครองบัลลังก์ เขาก็กำลังศึกษาวิธีการสร้างอาณาจักรพระเจ้าหรือค้นหาอาณาจักรพระเจ้าด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงใช้ความพยายามอย่างมากในอาณาจักรมังกรพวกเขาตัดสินว่าเมื่อไปถึงขั้นสุดยอดเทพแล้วพวกเขาจะไปต่ออย่างไร นี่คือปัญหาที่แก้ไม่ได้มานานนับหมื่นปีจากมุมมองของเผ่าพันธุ์มังกรนั่นเป็นสายเลือดอันดับหนึ่งสิ่งที่ขาดไปคือการเปลี่ยนแปลงของสายเลือดอีกประการหนึ่งในโลกมังกร มีสถานที่ที่พวกเขาไปแสวงหาโชคมาโดยตลอดพวกเขาสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามีสายเลือดที่ทรงพลังที่เหนือกว่าสายเลือดของพวกเขาและไม่เคยมีมังกรตัวใดที่สืบทอดสายเลือดที่ทรงพลังเช่นนั้น แต่พวกเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะค้นหาจนกระทั่งวันนี้หลานทำให้พวกเขาเห็นความหวัง ถ้าทำได้จริงๆและประสบความสำเร็จมันไม่ใช่แค่ประสบความสำเร็จกับพันธมิตรดาวเทียนหลงเท่านั้นแต่ยังมีความสำคัญพิเศษและยิ่งใหญ่ต่อกาแล็กซี่ม้ามังกรทั้งหมดดังนั้นการค้นพบนี้จึงทำให้อัศวินมังกรทั้งสี่ตกใจและตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน หลังจากกลับมาถึงบ้านไปจิวเจียวก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกปิดประตูช่วงเวลาต่อมาเธอก็ได้วิ่งเข้าไปในอ้อมแขน ของหลานเซียนโหยเธอพูดขึ้นว่าเจ้าทำให้ข้ากลัวแทบตายเจ้าทำให้ข้ากลัวจริงๆทำไมเจ้าถึงพูดอย่างนั้นเสียงของไปจิวเจียวเต็มไปด้วยน้ำตา หลานเซียนหยูกอดเธอแน่น รูปผมยาวของเธอเบาๆและปลอบโยน ไม่เป็นไรแล้วเอาละไม่เป็นไรแล้วทั้งสองกอดกันและเป็นเวลานานไปเจียวเจียวยืนตัวตรงแล้วเงยหน้าขึ้นมองเขาและพูดว่า ข้าสัมผัสได้ว่ารัศมีในสายเลือดของเจ้าแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง พวกเขาไม่มีข้อสงสัยอะไรเลยงั้นเหรอ หลานเซียนหยูกล่าวว่าวันนี้ข้าก็มีความคิดเห็นอย่างกระทันหันเช่นกันจำได้ไหมเมื่อเราขึ้นไปในเสามังกรในวันนี้จิตวิญญาณและพลังของข้าได้ถึงระดับศูนย์รวมทางจิตวิญญาณแล้ว ดังนั้นวันนี้ข้าเห็นบางสิ่งบางอย่างบนเสามังกร ภายในเสามังกรมีพลังงานของเทพเจ้ามังกรขนาดใหญ่มากเสี่ยวเปาบอกข้าว่าแท่นมังกรหรือเสามังกรนั้นเป็นอาวุธระดับเทพของเทพเจ้ามังกรดั้งเดิม เมื่อประกอบกับสิ่งที่ข้าเห็นด้วยตาของข้าเอง ข้าตัดสินใจว่าควรจะมีพลังงานบางอย่างที่เทพเจ้ามังกรเก็บไว้ในเสามังกรนี้ ข้าได้ลองมาหลายวิธีมาก่อนเพื่อดูว่าข้าสามารถแปลงบางส่วนได้หรือไม่ พลังงานถูกดึงออกมาเพื่อให้ข้าฝึกฝนแต่ต่อมาข้าพบว่าเมื่อข้าปล่อยพลังบางส่วนของเทพเจ้ามังกรออกมาเท่านั้น ข้าก็ประสบความสำเร็จวันนี้ ข้าไม่มั่นใจในการต่อสู้กับซูหยานโม่ข้าสงสัยว่าข้าสามารถใช้เลือดของข้าเพื่อกระตุ้นพลังงานนั้นได้หรือไม่ สายเลือดมังกรนั้นสุดยอดแม้ว่าเลือดของข้าจะไม่ใช่เลือดของเทพเจ้ามังกรบริสุทธิ์แต่ส่วนหนึ่งก็ได้พัฒนาเป็นสายเลือดของเทพเจ้ามังกรแล้วถ้ามันได้ผลก็น่าจะช่วยข้าได้การเปรียบเทียบกันเอาชนะซูหยานโม่นั้นไม่สำคัญเท่าไหร่วันนี้ข้าค้นพบว่าผู้เชี่ยวชาญกลุ่มมังกรรุ่นเยาว์เหล่านี้เหนือกว่าข้าในแง่ของความแข็งแกร่ง ถ้าข้าไม่สามารถใช้พลังออกไปได้ทั้งหมดในเกมต่อไปข้าก็จะไม่มีโอกาสเลย หากข้าต้องการต่อสู้อย่างสุดกำลัง ข้าไม่สามารถซ่อนการแปลงร่างเทพเจ้ามังกรได้อีกต่อไป ข้าจึงต้องใช้วิธีที่เหมาะสมเพื่อทำให้การแปลงร่างเทพเจ้ามังกรปรากฏขึ้นดังนั้น ข้าจึงบอกเสี่ยวเปาในเวลานั้นว่าหลังจากการต่อสู้ถ้าข้าตกอยู่ในอาการโคม่าแล้วให้บอกเจ้าว่าให้ใจเย็นๆแม้ว่าข้าจะไม่ได้รับประโยชน์จากเสามังกรแต่ข้าก็จะสร้างวิวัฒนาการขึ้นมาเมื่อข้าตื่นขึ้นมาและปล่อยให้สายเลือดเทพเจ้ามังกรปรากฏต่อหน้าอัศวินมังกรเท่ากับการให้พวกเขาได้เห็นวิวัฒนาการของข้าด้วยตาของพวกเขาเองด้วยวิธีนี้ถ้าข้าใช้การแปลงร่างเทพเจ้ามังกรในการต่อสู้ในอนาคตมันจะไม่ทำให้เกิดความสงสัยได้ง่ายๆ ไปเซียวเซียวมองดูเขาเธอไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอยู่ครู่หนึ่ง ชายตรงหน้าเธอกล้าหาญและระมัดระวังเป็นพิเศษแม้ว่าจะเผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญระดับสุดยอดเทพมากมายแต่เขาก็ไม่กลัวเลยนอกจากนี้เขายังใช้ข้อดีของตัวเองเพื่อเอาชนะมังกรเหล่านั้น ชายผู้แข็งแกร่งเล่นด้วยฝ่ามือของเขาและทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามแผนของเขาเขาสามารถที่จะพลิกฝ่ามือให้กลายเป็นเมฆหรือพลิกฝ่ามือให้กลายเป็นฝนก็ได้ไม่มีอะไรมากไปกว่าไปเชียวๆทันใดนั้นความรู้สึกภาคภูมิใจก็แพร่กระจายอยู่ในใจของเธอ นี่คือแฟนของข้าหลานเซียนโหยมองเธอด้วยดวงตาที่เป็นประกายและอดไม่ได้ที่จะยิ้ม เมื่อวานนี้เจ้าจะมอบตัวกับข้างั้นเหรอ เจ้าบ้าไปชิวๆหน้าแดงและรู้สึกตกตะลึง ถามเขาว่าแล้วอาการบาดเจ็บของเจ้าล่ะเป็นยังไงบ้าง หลานเซียนอยู่ยิ้มและพูดว่า ข้าสบายดีแล้วทุกอย่างได้รับการซ่อมแซมด้วยพลังงานจากเสามังกร ข้าต้องการฝึกฝนและใช้โอกาสนี้ในการดูดซับพลังงานและอารมณ์ของตัวเองวิธีการฝึกฝนการแบ่งเบาบรรเทาร่างกายด้วยพลังมังกรนั้นยอดเยี่ยมจริงๆแม้ว่าจะเป็นอันตรายก็ตามหลังจากที่ข้าหายจากอาการบาดเจ็บสาหัสแล้วความรุนแรงในการแบ่งเบาบรรเทาร่างกายด้วยพลังมังกรของข้าก็ดูจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยพลังงานที่ข้าดูดซับในครั้งนี้คือพลังงานของเทพเจ้ามังกรที่หายากมาก มันตรงกับของข้าเองดังนั้นข้าจะยังไม่ส่งต่อให้กับพวกเจ้า ตกลง งั้นเจ้าก็ควรจะฝึกฝนเร็วๆไปชิวๆผลักเขาเบาๆหลังจากที่หลานเซียนอยู่เข้าสู่สภาวะการทำสมาธิร่างของเขาก็เข้าสู่โลกแห่งสีสัน และไม่มีอะไรอื่นในร่างกายของเขานอกจากพลังงานเทพเจ้ามังกรที่มีสีสันสดใส แม้แต่กระแสวังวนของสายเลือดของเขาก็ยังกลายเป็นสีสันโดยสิ้นเชิงในขณะนี้และพลังงานของสายเลือดของราชามังกรทองดั้งเดิมและสายเลือดของราชามังกรเงิน ก็ไม่สามารถมองเห็นได้จุดตันเหียนของเขาเต็มไปด้วยของเหลวพลังมังกรหลากสีสันพลังงานมากมายที่ทำให้เขาอยากจะร้องไห้ยิ่งไปกว่านั้น ก่อนที่หลานเซียนยูจะออกจากเสามังกรเขารู้สึกจริงๆว่าดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงที่แปลกประหลาดระหว่างตัวเขากับเสามังกร ซึ่งเป็นความเชื่อมโยงระหว่างสายเลือดแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าครั้งต่อไปเขาจะได้รับพลังงานเทพเจ้ามังกรจากเสามังกรหรือไม่ แต่ด้วยการเชื่อมต่อนี้เขาจะมีโอกาสเขาจุดไฟสายเลือดของเขาอย่างระมัดระวังและปรับอารมณ์ตัวเองอีกครั้งแต่ทันทีที่การแบ่งเบาบรรเทาร่างกายเริ่มขึ้นเขาก็สะดุ้ง เพราะเขาแปลกใจที่พบว่าเมื่อสายเลือดที่ติดไฟเผาไหม้ตัวเองร่างกายของเขาก็จะสว่างขึ้นทันทีเปลวไฟดูเหมือนจะไม่ไหม้แต่เหมือนแสงสว่างหลานเซียนหยูพบว่าร่างของเขาเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งถูกต้องแค่เริ่มต้นขึ้น ความคืบหน้าในการฟื้นฟูร่างกายก่อนหน้านี้ทั้งหมดดูเหมือนจะหายไปอย่างสิ้นเชิง และทุกอย่างเริ่มต้นจากศูนย์หลานเซียนหยูไม่แปลกใจ แต่รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเมื่อเขาค้นพบการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเพราะมันหมายความว่าการแบ่งเบาบรรเทาร่างกายครั้งแรกเสร็จสิ้นลงแล้วหลังจากการฝึกฝนแบ่งเบาบรรเทาร่างกายด้วยพลังมังกรนี้ การสามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายของเขาได้2ครั้งหมายความว่าพลังมังกรของเขาแข็งแกร่งเพียงพอแล้ว นี่เป็นการวางรากฐานสำหรับการพัฒนาในอนาคตของเขาการสามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายของเขาได้2ครั้งหมายความว่าพลังมังกรของเขาแข็งแกร่งเพียงพอแล้วนี่เป็นการวางรากฐานสำหรับการพัฒนาในอนาคตของเขา หลังจากมุ่งความสนใจไปที่การแบ่งเบาบรรเทาร่างกายของเขาในไม่ช้า เขาก็เข้าสู่สภาวะที่เขาลืมทั้งสองสิ่งและตัวเขาเอง ไปชิวๆนั่งอยู่ข้างๆหลานเซียนหยู เธอรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าหลานเซียนหยูมีกลิ่นหอมอ่อนๆและร่างกายของเขาถูกล้อมรอบด้วยแสงหลากสีปรากฏขึ้นและหายไป เพียงแค่นั่งข้างเขาไปชิวๆก็สัมผัสได้ถึงสายเลือดของเธอไหลเวียนอย่างชัดเจน และเธอก็ตื่นเต้นมากจนร่างกายของเธอรู้สึกอบอุ่นไปชิวๆมุ่งความสนใจไปที่การเปิดใช้พลังงานของสายเลือดของเธออย่างรวดเร็วและฝึกฝนอย่างเงียบๆวันนี้เธอได้รับผลประโยชน์มากมายจริงๆหลังจากการชนะการแข่งขันด้วยความยากลำบากของเธอ เธอก็รอให้หลานเซียนหยูออกมา คนอื่นๆก็ออกมาหลังจบเกมแต่เธอก็สามารถอยู่ต่อได้อย่างสมเหตุสมผล มีอัศวินมังกร4คนอยู่ที่นั่น และอัศวินมังกรทั้ง4คนนี้กลัวว่าหลานเซียนหยูจะมีพลังงานไม่เพียงพอในระหว่างกระบวนการวิวัฒนาการดังนั้น พวกเขาจึงปล่อยพลังงานมังกรออกไปข้างนอกหลานเซียนหยูได้รับประโยชน์ตามธรรมชาติและไปเชียวเชียวก็ดูดซับพลังงานมังกรและสะสมไว้มากมาย ในเวลานี้ไปเชียวเชียวกำลังฝึกฝนอยู่ข้างๆหลานเซียนหยู ภายใต้อิทธิพลของสายเลือดเทพเจ้ามังกร ของเขา พลังงานมังกรก็เพิ่มขึ้นและการฝึกฝนของเขาก็ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วหลังจากรอบที่ 6 ของรอบแบ่งกลุ่มสถานการณ์ของรอบคัดเลือกโดยพื้นฐานแล้วชัดเจนโดยเฉพาะระดับที่ 1 ในแต่ละกลุ่มไม่มีความสับสนอีกต่อไป และการแข่งขันที่ถูกพูดถึงมากที่สุดมันยังคงเป็นการต่อสู้ที่น่าสะเทือนใจและน่าสลดใจระหว่างซูหยานโม่กับเจ้าหญิงมังกรทองและในที่สุดเจ้าหญิงมังกรทองก็ได้รับชัยชนะด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ของเธอ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ